ครับ ก็สวัสดียามแลงครับผม สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็เลาะท่งเลาะท่าหาอยู่หากินคือเก่านะครับ พาปักเบ็ดครับผม นี่ครับ เบ็ดเอามามื้อนี้ก็ 50 หลังนะครับผม กับเหยื่อเขียดนะครับ ครับผม หมายที่เฮาที่ใส่มื้อนี้นะครับ เป็นหนองนะครับผม หนองนี่บ่ค่อยเลิกปานใดนะครับ แต่ว่ามันฮกๆ เป็นหญ้าแบบนี้นะครับ เป็นตาปลาอยู่ดีอยู่นะครับผม นี่ฮอยเพิ่นใส่นะครับเนี่ย เป็นโมงอยู่เนี่ย อันนี้โมงหนึ่งเห็นปะ ย่างง่ายใส่ง่ายครับ เดี๋ยวนี้ แต่บ่ฮู้ว่ามีปลาบ่เนาะครับเนาะ ปีแล้วผมมาใส่กะหมานอยู่นะครับ ปีนี้บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดนะครับ เอ้า เดี๋ยวเริ่มใส่กันเลยนะครับผม เขียดก็เหลือแต่ตัวน้อยๆครับ ตัวใหญ่มันเบิดแล้ว เหลือจากเมื่อวานนี่ อ่ะ หลังต่อไป หมานบ่เนาะครับมื้อนี้ ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ อู้ ฝนตกนะครับผม ฝนตกอยู่หลังเขานะครับ หมานบ่ อ่ะ เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งเท่านี้นะครับเนาะ นี่ใส่ไปเรื่อยๆ นำนี่ละ ย่างง่ายครับผม ถ้าเบ็ดเหลือก็ที่ไปใส่ฝั่งพุ้นนำนะครับผม ปูน ฝั่งปูนอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ย ใส่หม่องนี้อีกหลังหนึ่งนะครับ ใกล้ๆกันครับนี่ นี่หลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่ง ฮอยเพิ่นเฮ็ดหม่องไว้นั่นแหละ ใส่สุดฮอดนี่นะครับผม ไปต่อบ่ได้ มันฮกนะครับผม ลงใส่บ่ได้นะครับเนาะ เหลือเบ็ดอยู่นี่ประมาณ 10 หลัง เดี๋ยวอ้อมไปใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ฝนตก <laughs> พี่น้องของผม ฝนรินลงมาแล้วครับ พุ้นมืดตื้อๆนะครับ อยู่ข้างหลังพุ้น อ่ะ เดี๋ยวไปใส่เบ็ดให้มันแล้วครับ ฝนตกค่ำครับผม ใส่เบ็ดบ่แล้วนะครับเนาะ เหลืออยู่นี่ประมาณ 7-8 หลังนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปถ่าฝนเซาก่อนนะครับผม ออกไปใส่เบ็ดได้นะครับ อ่ะ นั่งพักจักคราวนะครับผม ฝั่งนี้ยังบ่ทันได้ใส่นะครับ เปียกเบิด นี่ก็ได้ อ่ะ ใส่เบ็ดแล้วพอดีนะครับผม ฝนตกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผม ถ้าฝนเซาอยู่ มันบ่เซา กำลังใส่แล้ว เกือบ 2 ทุ่มครับผม ใส่เบ็ดแล้ว เอาลองเลาะเบิ่งเนาะครับเนาะ เช็คเบิ่งเหยื่อก่อน มีปลากินบ่ครับ ฝนตก เขียดคือเก่านะครับ โอ้ ปลาน้อยหลายแท้นะครับ ถ้าปลามันกินเนี่ย พอแต่ค่ำลงมันกินเลยนะครับผม พุ้นล่ะ เสียงปลาสวบ เอ๊ะ มันคือบ่กินเบ็ดพี่น้องครับผม นี่ อุ้ย ป๊อด เห็นบ่ครับ รุ่นแขนมาได้ แต่ว่ามันบ่กินเบ็ดนะครับ โอ้ย มันสิขึ้นไปนี่พี่น้องครับผม มันสิขึ้นไปน้ำตื้นๆ นี่ เขียดอยู่นี่บ่กิน หลังนี่ก็บ่กินพี่น้องครับผม เอ๊ะ เสียงปลา เสียงปลาสวบอยู่นะครับ ในหนอง แต่ว่าบ่กินเบ็ด เสียละเบ็ด ใส่หมดเลย เขียดอีโม่ เดี๋ยวเอาเขียดก่อน โอ้ย เขียดก็ได้ นี่ เขียดอีโม่ใหญ่นี่ ปลาค่อใหญ่มัก บ่หล่อนครับผม อุ้ย ปลาบ่กิน บ่เอาครับผม เขียดเป็นอยู่ อุ้ย แปลกแท้เนาะมื้อนี้ หลังนี้ก็มีเหยื่อเนาะครับเนาะ เหยื่อฮอดบ่หล่อนนะครับ เป็นจั่งใดนี่ อันนี้ก็บ่หล่อน อู้ น่าจะมีคนมาใส่ดุแล้วมั้งหมายนี่ นี่บ่กินครับ หลังนี้ บ่อยู่ครับ พุ้นน่ะ เขียดติดอยู่พุ้นน่ะ เอาละเด้อ สิพอได้ป่นบ่เนาะพี่น้อง หมายนี่ <laughs> โอ้โห หรือว่ามันกินดึก ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่ม มันก็น่าจะกินแล้วนะ คือบ่มีเหยื่อหล่อนเหยื่อหยัง สู้หนองเก่าบ่ได้เนาะครับเนาะ เอ้า คันนี้โกงงงๆ เลยพี่น้องครับผม เฮ้ย นั่นนั่นนั่น อยู่แล้ว อยู่ อยู่ เฮ้ย ตัวปลาพี่น้องครับผม อยู่ในคุ้มหญ้า โอ้โห ติดคักแท้ โอ้โห พันหลายรอบแท้ โอ้โห พันอยู่อีก หลุดแล้วนะครับผม เอาละ ตัวแรกแหกมันพี่น้องครับผม ติดมินๆ นะครับเนี่ย ติดขอบปาก โอ้ เข้าเบ้าตาอยู่นะครับ เข้าเบ้าตา หลุดยาก เอ้า ไปแล้ว ใส่สวยอยู่นะครับ นี่ เอาละ เห็นตัวปลาแล้วบัดนี้ เอาละ ได้ป่นแล้วนะครับผม ตัวแรก หลังนี้เขียดตายแต่ เป็นอยู่นะครับผม พูดอะ ปลาบ่ค่อยกินนะครับผม เป็นหมายก็เป็นตาถืกอยู่นะครับ แต่ว่ายังบ่ถืก หลังนั้นเขียดเกาะกิ่งไม้ นี่น่าจะหลังสุดท้ายนะครับผม หลังสุดท้ายแล้วครับ เขียดตายนะครับตัวนี้ เอาเปลี่ยนนะครับผม โอ้โห บ่มีปลาถืกเลยนะครับ โอ้โห กลับคืนมาหลังนี้โก่งบักคักเลยพี่น้องครับผมนี่ ผมว่าปลาไหลเด้เนี่ยแบบนี้ อยู่ปะ บ่อยู่แล้วครับ อยู่ปะ บ่อยู่ เป็นทรงนี้อีกแล้วพี่น้องผม โอ้ย คันเบ็ด หมูเป็นเลดอีกแล้ว ปลาไหลนะครับ ลากเข้าฮู มันเป็นปลาไหลน้อยนะ มันบ่ค่อยติดเบ็ด กบครับผม ได้ปะ โอ้ย บ่ได้ ฮะ รอบหัวค่ำได้ตัวเดียวนะครับผม นี่ ปลาบ่ค่อยกินเบ็ดนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งช่วงดึกๆ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวจี่ปลากินข้าวแลงก่อนนะครับ เดี๋ยวได้จี่ปลาค่อตัวนี้แหละ นี่ พอจี่อยู่ครับ พอปิ้งนะครับผม เดี๋ยวก่อไฟก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจี่ปลานี่กินข้าวแลงนะครับ เดี๋ยวรอเป็นถ่านอีกจักหน่อยนะครับ จั่งเอาลงจี่นะครับผม ฟืนก็บ่ค่อยติดดีปานใดนะครับ เพราะว่าฝนตก ฟืนเปียก นี่กำลังเริ่มติดขึ้นมานะครับ โอ้โห แตกบะยะเลย เนี่ยขาวจนพูนนะครับ โอ้ย เหี่ยใส่ขี้เถ้า <laughs> เกือบไหม้พี่น้องครับผม ดูนะ อู้ ดำปีๆ อ่ะ ได้อยู่นะครับ ทางในนี่ขาวจั๊วะนะครับ ไป กินข้าว มานะครับผม สุกเรียบร้อยนะครับ ปลาปิ้งปลาจี่ แถวนี้บ่มีต้นกล้วย บ่มีใบตองนะครับผม มีแต่กอไผ่นะครับ โอ้ ฮ้อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย ขาวจั๊วะนะครับเนาะ ขี้เถ้า เดี๋ยวผมเอาให้เจ้าที่ก่อนนะครับ เจ้าที่เจ้าทาง มีพริกแจ่วบองนะครับผม มื้อนี้แจ่วบองกับบักเขือนะครับ โอ้ ขอปลาได้เด้อเจ้าที่เอ้ย กำลังได้ปลาตัวเดียวนะครับผม เอา ตัวใหญ่ๆ มันๆ มาครับผม กินข้าวแลงนำกันนะครับ มื้อนี้ปิ้งปลานะครับ จี่ปลาค่อ ถืกปลาค่อตัวเดียวครับผม รอบหัวค่ำ แล้วก็มีพริกแจ่วบองนะครับเนาะ พริกแจ่วบอง จี่ปลา นี่ครับ ปลาค่อตัวนี้ เจ้าที่ให้มากินแลงนะครับ ตัวหนึ่ง จี่ฮ้อนๆ ใหม่ๆ นี่หวาน เขือ เสียงปลาสวบอยู่นะครับ ในหนอง แต่ว่าบ่ค่อยกินเบ็ดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะคนมาใส่ดูแล้วนะครับ เนี่ย หนองนี่ปีกายนี่หลายนะครับปลา ปีนี้รู้สึกว่าจะบ่ค่อยหลายปานใดนะครับ เพราะว่ามันมีปลาชะโดนะครับ มาอยู่ ปลาชะโดหลาย ตอนแรกว่าสิต้มนะครับผม แต่ว่าต้มนี่มันใช้เวลาโดนก็เลยจี่เอานะครับ พอดีมีพริกแจ่วบองนะครับ มื้อนี้ก็เลยจี่ง่ายๆ เลย ถ้าต้มนี่ยังคักนะครับ ซดฮ้อนๆ เดี๋ยวกินข้าวอิ่มก็ไปเบิ่งเบ็ดกันเลยนะครับ น่าจะประมาณตอนนี้น่าจะ 3 ทุ่มนะครับผม จะไปเบิ่งเบ็ดรอบ 3 ทุ่มนะครับ ว่าสิหมานบ่ ปลาค่อจี่นะครับ แซ่บ ไปครับผม ไปเบิ่งเบ็ดรอบ 3 ทุ่มนะครับ กินข้าวอิ่มแล้วนะครับ ถ้ามันสิกิน 3 ทุ่มนี่มันกินแล้วนะครับปลา ยกเว้นว่ามันบ่กินนั่น อู้ บ่มีปลากินอีหลีพี่น้องครับผม เขียดยังอยู่นะครับเนาะ เสียงปลากระสวบอยู่ คือจังบ่ถืกพี่น้องครับผม โอ้โห เขียดตั้งแต่แลง คือเก่านะครับผม เป็นแนวใด หลังนั้น หลังนั้นก็บ่กินนะครับ มุ่น เนี่ย มันแล่นไปแล่นมาอยู่เนี่ย ปลาค่อมันบ่กินครับผม โอ้ย นี่เขียดอยู่คือเก่านะครับ เขียดก็ดิ้นอยู่ มันสิขึ้นไปนี่เนี่ย น้ำน้อยเดียวนึงเห็นขี้ดินนะครับ ปลามันมีอยู่แต่ว่ามันบ่กินเบ็ดพี่น้องครับผม อ้าว หลังนี้โก่งอีกแล้ว หว่างแลงนี่ก็โก่ง เนี่ย โก่งลงหม่องเก่าพี่น้องครับผม ใส่ปลาไหลแล้ว ปลาไหลน้อยนี่ หลังนี้ก็โก่งอีกแล้วนะครับ ปลาไหลคักๆ แบบนี้ ดึงเข้าฮู หลังนี้ก็โก่งสองรอบพี่น้องครับผม อุ้ย ไม่กินเลยนะครับ เขียดดิ้นอยู่ ย่างมาหลังสุดท้าย อุ้ย ถืกหลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย นี่ครับ <laughs> ค่อน้อย เอา อย่าหลุดเด้ ยังบ่ถืกอยู่นะครับ หลังสุดท้าย <laughs> นะครับผม ถืกหลังสุดท้ายครับ ปลาค่อน้อยตัวเดียวนะครับ ตัวน้อยก็รอบหัวค่ำอีกนะครับผม อุ้ย หมายทรงคือขนาดนะครับผม แต่ว่าปลาบ่กินเหยื่อนะครับ มีเสียงสวบอยู่นะครับ ในหนอง ว่าเหยื่อกับบ่หล่อนนะครับ ผมย่างมาตะกี้มีหล่อนอยู่หลังสองหลังเนาะครับเนาะ แล้วก็เขียดตายสองสามตัวนะครับ ปลาน้อยมันเล่นนะครับผม เอ้า เก็บปลาตัวนี้ก็คือสิเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ลุ้นตอนเช้านะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ ปลาทามันกินเดิกนะครับ ผมว่าหมายนี่น่าจะมีคนมากวนดุนะครับผม เบิ่งซั่นเพิ่นกะ <coughs> ลงใส่แหน่งใส่ข่ายใส่ด่างนะครับ มันก็เลยบ่ค่อยกินเบ็ดนะครับ อ่ะ เปลี่ยนเหยื่อไว้นะครับผม หลังสุดท้าย โอ้ย <laughs> ปลาค่อน้อยตัวเดียว อ่ะ พ้อกันตอนเช้าครับผม ครับ สวัสดีตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งครับผม เช้านี้อากาศทรงหนาวๆ นะครับ หมอกลงหน่อยหนึ่ง เอาไปลุ้นเบ็ดนำกันพี่น้องครับผม หลังแรก โอ้โห คันเบ็ดว่ามันเก็บผัก นี่ครับ คันเบ็ดผมเห็นบ่ เป็นทรงนี้อีกแล้วพี่น้องครับผม นี่ ลากลงฮู แล้วก็หลุดไปแบบนี้นะครับ ปลาไหล เดี๋ยวนี้มันบ่ติดเบ็ดนะ ตัวบ่ใหญ่ เมื่อคืนนี่ขี้ลายคักพี่น้องครับผม ถืกปลาสองตัว <laughs> โอ้ย หลังนี้ก็โก่งอีกแล้วพี่น้องครับผม เอ๊ะ มันแม่นหยังเนี่ย นี่ นั่น ปลาไหลแท้ๆ พี่น้องครับผม หลังนี้ติดนะครับเนี่ย หลังนี้อยู่ครับ พอมันเข้าปาก เนี่ย เรียบร้อย หายใจบ่ได้ เอา นี่เติมครับผมเนี่ย เอาละ อย่างขี้ร้ายก็ได้ปลาไหลไปผัดแล้วครับ มื้อนี้ เมื่อวานนี่ก็ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เติบอยู่ในตู้ยังบ่ได้ผัดนะครับ หลังนี้เหยื่อหล่อนนะครับผม ปลาค่อไปใส่เบิดแถวนี้พี่น้องครับ ได้ปลาค่อสองตัวเมื่อคืนนี่ หล่อนนะครับ หลังนี้ หลังนี้ก็หล่อน หล่อนครับ บ่มีปลาติดเบ็ดเลย นี่ ปลาน้อย กินเหยื่อเหลือแต่ก้างนะครับ หลังนี้ เอาอีกแล้ว ทรงเดียวกันนะครับผม หัวทิ่ม โมเบเลตนะครับเนี่ย อยู่ปะ บ่อยู่ครับอันเนี้ย น้ำดิ้นดิ้น แม่นหลังนี้เด้ โอ้ หลังนี้ โอ้ย ปลาค่าวน้อยพี่น้องครับผม เฮ้ย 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 ได้ปลาค่าว เอ้ย ลูกปลาค่าว นี่ครับ ได้ปลาค่าว <laughs> แต่ว่าได้ลูกมันนะครับผม ตัวน้อยๆ นะ นี่ อ่ะ ปลาค่าว ผมพอลาบพี่น้องครับผม ผมว่าสิปล่อยนะครับเนี่ย ให้มันเป็นตัวใหญ่นะครับ นี่ถ้ามันตัวใหญ่นี่ตัวหลายกิโลนะครับ ปลาค่าวนี่ เอาไป ปลาค่อบ่มีบ่ ไปใส่เบิดปลาค่อ หลังนี้เขียดเหลือแต่หัวนะครับผม เงียบกิ๊บพี่น้องเอ้ย นี่เขียดก็ยังมีนะครับ เขียดยังดิ้นอยู่เลย หลังนี้โก่งอีกแล้ว เอ๊ะ มันแม่นหยัง คือบ่ติด บ่อยู่ครับ หลังนี้ก็เอาอีกแล้วพี่น้องครับผม หมูเบเลต ไอ้ยะ อยู่ปะ เอ้ย นั่น ปลาไหลอีหลี โอ้ ปลาไหลหลายแท้พี่น้องครับผม นี่ ตัวนี้เรียบร้อยอยู่ ตายจนว่าลิ้วเบิด โอ้ กินบ่เลิกปานใดนี่ นี่ เขียดยังคาปากอยู่นะครับเนี่ย เอาละ ได้สองตัว ปลาไหลได้ผัดแล้วนะครับ นี่ มื้อนี้ได้แนวแปลกๆ <laughs> แต่ปลาไหลปลาขาว ปลาค่อไปใส่เบิดเลยครับนี่ นี่หมูเป็ดเล่อีกแล้วพี่น้องครับผม นั่น เบิ่ง <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนี้เอาดีแท้ปลาไหล เอาเบ็ดปลาไหลมาหย่อนบ่นี่ อยู่ปะ โอ้ย บ่อยู่อีกแล้วครับผม ลางเทื่อปลาไหลน้อยมันดึงนะครับ มันบ่ค่อยติด ถ้าตัวใหญ่มันสิกินเขียดเบิดโต มันสิติดหลังนี่ดีนะครับ หลังนี้ก็ร้อนนะครับ ใส่สุดฮอดนี่นะครับผม บ่ถืกครับ เมื่อคืนนี้ถืกปลาค่อน้อยหลังไอ้ตัวหนึ่งนะครับ หลังนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม อ่ะ เก็บเสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ก็บ่ถืกนะครับผม ฝั่งนี้ได้ใส่แปดหลังนะครับ อ่ะ สรุปผลงานอยู่นี่เลยนะครับ สำหรับมื้อนี้ได้ปลาไหลสองตัวพี่น้องครับผม นี่ฮะ อ่ะ พอได้ผัดเผ็ดนะครับเนาะ ต้มเป็ดกะแซ่บนะครับ ใส่ใบบักขาม ใส่บักขามเปียกนะครับ อุ้ย มื้อนี้ เมื่อคืนนี่ก็ได้ปลาค่อสองตัวเท่านั้นนะครับ มื้อนี้รวมทั้งหมดแล้วได้ปลาสี่ตัวนะครับ ใส่เบ็ดอ้อมหนอง บ่ค่อยมีปลาครับผม หนองนี่อาจจะมีอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยกินเหยื่อนะครับผม เพราะว่าคนใส่ดุนะครับผม มันอาจจะระแวงนะครับเนาะ หมายนี่ แต่ว่าปลาไหลดึงดีครับเนี่ย แต่ว่าถืกเบ็ดอยู่สองตัว ดึงหลายรอบอยู่นะปลาไหล น่าจะตัวน้อยหรือว่าพวกสัตว์กินบ่ค่อยดีนะครับ มันบ่ติดนะครับ เอา ได้สองตัวครับผม สำหรับหมายนี้นะครับ ก็สิลงคลิปไปเบิ่งนะครับผม เป็นคลิปบ่ยาวปานใดนะครับเนาะ เอาไว้แก้มือใหม่ในหมายใหม่นะครับผม ไปหมายใดนั้นก็เอาไว้ลุ้นกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ สวัสดีครับ อ้าว สองตัว <laughs> โอ้ย กี่ลายคักมื้อนี้ ไปพี่น้องครับผม กลับบ้าน